ฟังชัดๆ พลอยตอบแล้วเลิกคลอดีนจริงไหม หลังโดนโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบ จริงไหมเลิกกันแล้ว เป็นคู่รักอีกคู่ที่โดนโยงว่าเป็นคู่รักเลิกเงียบสำหรับคู่ของนางเอกสาว พลอยเชอร์มาน และแฟนสาวรุ่นน้องคลอดีนอาทิตยา ล่าสุดสาวพลอยเคลียร์เรื่องนี้ชัดๆ ยืนยันความรักยังปกติ แต่ที่ยังไม่เห็นรูปคู่ เพราะธรรมดาก็ไม่ค่อยลงอยู่แล้ว ตามนิสัยแล้วเป็นคนไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยชม เราชอบอยู่แบบเงียบๆ ไม่ชอบให้คนมาโฟกัสมาก เรารู้สึกเขินแล้วทำตัวไม่ถูก ตัวน้องเองก็เป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยชอบให้ใครมาจับจ้อง เขารู้สึกเกรง เวลาเราอยู่กันสองคนเรามีความสุข แต่เวลาพอมีใครเอาไปพูดถึงเยอะ มันก็รู้สึกแบบความรักมันไม่ได้อยู่สองคนแล้ว แต่ถามว่าปิดไหมก็ไม่ได้ปิด นานๆทีโพสต์รูปให้เห็นบ้าง เราคิดว่าในโซเชียล เราใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเอง เราคงไม่ได้โพสต์ภาพเพื่อให้คนอื่นประทับใจ ความรักก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง คือเราเป็นผู้หญิงก็มีตีกันบ้าง ตอนแรกก็ยอมน้อง แต่หลังๆไม่ยอมแล้ว คิดว่าความรักมันควรเท่าเทียมกัน ซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็จะเสียสละมากกว่า เราก็คอยสอนเขา บางทีไปเมืองนอกก็มีคนมาถามว่าลูกสาวหรอ แต่เราก็ไม่ได้นอย มองเป็นเรื่องตลก รักครั้งนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ยังคาดหวังกับตัวเองไม่ได้เลย ถ้าความรักมันดีก็ให้มันดีไปเรื่อยๆ อาจจะขรุขระบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ถามว่าชอบผู้ชายไหมเรายังชอบอยู่นะ มันเป็นเรื่องของบุคคลมากกว่า เราก็ยังเป็นเราเหมือนเดิม